สวัสดีครับ จากชวนชื่นช็อปนะครับ ผมบุญชวนชื่นนะครับ วันนี้พามาหาเขาเรียกว่าปรมาจารย์ดีกว่า ปรมาจารย์เกี่ยวกับระบบเกียร์ทุกยี่ห้อ ทุกรุ่นนะสวัสดีครับเฮียนิคมครับนะฮะ
ครับสวัสดีครับคุณหลุยส์ครับ
กับราชพฤกษ์ออโต้นี่
ครับผม
เอาปัญหามาเลยนะครับ บางทีเรามาคุยกันอะบางทีเราแค่สัมภาษณ์เนี่ยนะฮะเราโม้อะไรก็ได้ถูกไหมเฮียเพราะฉะนั้น
ครับครับต้องครับ
ผมมาเป็นคนชอบค้นหาความจริง
ครับ
และโดนกับตัวเองนะครับ
ครับ
ผมซื้อรถคันนี้มานะฮะเป็นรถโฟล์ค ที ห้าจุดหนึ่ง นะครับก็คือรถ ที ห้า ที่นิยมในยุโรปแล้วกัน แล้วก็คนไทยก็นิยมในยุคหนึ่งเลยใช่ไหมฮะถือว่าเป็นรถอะไรอะรถท่านประธานอ่า
ใช่ครับ รัฐมนตรีนั่ง ใช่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 
ทีนี้ปัญหาที่ผมเจอนะฮะก็คือระบบเกียร์ที่ทุกคนบอกโอ๊ยซื้อรุ่นนี้ระวังเลยเกียร์แน่นอน
ครับ
นะฮะ
ครับก็
เหตุที่เกิดก่อนเลย
อ่าตัวนี้นะครับจุดอ่อนของมันก็คือตัวส่วนของควบคุมหรือว่าเป็นตัวสมองเกียร์นะครับตัวสมองเกียร์ซึ่งตัวนี้อ่าตามศัพท์ทางเทคนิคเนี่ยเรียกว่าตัว
อือฮึ
mechatronic เมื่ออายุถึงประมาณเกินสิบปีขึ้นไปเนี่ยจะเกิดอาการเสื่อม
อ๋อแต่ใช่อันนี้แน่นอนนี่เกือบสิบปีแล้วเพราะว่านี่ปีสองพันสิบสามนะฮะ
ของไอตัว mechatronic อันนี้ ก็สิบสองปี
สิบสองปีนะครับถ้าตามอายุเลย
สิบสองปี ครับตามอายุ
นะฮะ
พอ mechatronic เสียเนี่ยก็เรื่องใหญ่ไฟกุญแจมันจะกระพริบไฟประแจมันจะกระพริบแล้วบางครั้งก็จะถอยหลังไม่ได้เดินหน้ากระตุกกระชากหรือบางทีก็วิ่งเฉพาะเกียร์คี่หรือเกียร์คู่
อ่า อ่า อ่า
เช่นวิ่งหนึ่งสามห้า
อ่า
หรือบางทีก็สองสี่หกประมาณนี้ครับนี่เป็นโรคประจำตัวของรถรุ่นนี้เลยครับ
อ๋อนะครับ รุ่นนี้เลยแต่ถามว่าระบบเกียร์ดีไหมดี
ดีครับ
นะฮะเดี๋ยวจะพูดถึงระบบเกียร์ก่อนนะแต่ที่เสียคือระบบควบคุม
ครับครับ ตัวควบคุมครับตัว mechatronic มันซึ่งตัวนี้เป็น
ก็คือที่ตัวที่สั่งงานว่าเกียร์หนึ่งไปเกียร์สองเกียร์สามเกียร์สี่
สองสองถูกต้องครับถูกต้องครับถูกต้อง
อ๋อก็คือตัวนี้แต่ทีเนี้ยคนเราซื้อรถเนี่ยอย่างผมเนี่ยเจอปัญหาการซื้อรถมือสอง
ครับ
เราไม่รู้แน่นอนเลยว่าเพราะไม่สามารถจะไปดูอะไรได้เลยว่าเกียร์มันมันจะพังหรือยังตัวเนี้ย
ถูกต้องถูกต้องครับก็คือจริงๆในเบื้องต้นนะครับเราก็ต้องดูว่าเจ้าของเดิมเนี่ยเคยมีการเปลี่ยนสมองมาหรือเปล่าถ้าเกิดเคยมีการเปลี่ยนสมองมาเราก็จะใจชื้นขึ้นมาหน่อยว่ารถเนี่ยได้ถูกการเปลี่ยนสมองมาแล้ว
อ่าฮะ อ่า ครับ
อ่าบางท่านบางคนเนี่ยเวลาพอไปซ่อมอะไรแล้วก็จะไปกลัวว่ารถเคยเปลี่ยนมาแล้วมันจะไม่ดีแต่ไอตัวสมองตัวเนี้ยมันเปรียบเสมือนคล้ายๆยางรถยนต์
อ่า ครับ
พอใช้งานไปแล้วผ่านการใช้งานมันก็เกิดการสึกหรอหรือว่าดอกยางมันก็เริ่มหมด
อ่าฮะ
ฉะนั้นเนี่ยถ้าเขาเปลี่ยนใหม่ให้เราเนี่ยถือว่าเราก็จะป้องกันเรื่องเกี่ยวกับปัญหาที่จะเกิดขึ้นได้ในระดับหนึ่งครับ
อ๋อนะครับและอายุการใช้งานเมื่อเปลี่ยนต่อครั้ง
ต่อครั้งเนี่ยปกติเนี่ยมันสิบปีขึ้น
อ่า
สิบปีขึ้นไปอยู่แล้วครับ
ต่อครั้งนะฮะ
ครับ
การใช้งานต่อครั้งสิบปีขึ้นไปแต่ถ้ามากันเฮียนี่จะมีการรับประกันอีก
ถูกต้องครับปกติเนี่ยไอตัว
อ่า
mechatronic เนี่ยที่ที่อื่นทั่วไปเนี่ยก็จะรับประกันแค่หนึ่งปีแต่สำหรับที่เนี่ยเรารับประกันให้ห้าปี
อ่านะฮะอันนี้การันตีแม้กระทั่งเกียร์ที่มาซ่อมทุกยี่ห้อ
ครับ ทุกรุ่น
ทุกรุ่นอ่ะแต่นี้ถ้าถือว่าจบละก็คือต้องเปลี่ยนตาม
ใช่ครับ ครับ mechatronic ครับ
ตามอายุนะครับได้ความรู้ใหม่ว่าก่อนที่เราผมจะซื้อรถเนี่ยอ่ะ ไปซื้อเต็นท์หรือซื้อรถต่อใครก็แล้วแต่
ครับ
มาตรวจเช็คที่นี่ก่อนได้เลย
ได้เลยครับได้เลยครับ
อ่าเราจะได้รู้แล้วก็ไม่ต้องมาเสียตังค์ภายหลังแบบนี้
ครับครับครับ
นะฮะ นะฮะนี่ก็ถือว่าจะต้องอ่ะในตอนนี้ทีมงานเดี๋ยวมาดูระบบว่าไม่ได้รถแค่นี้นะฮะนี่ที่เห็นอยู่นี่ นะฮะ และเอาซ่อมไปถึงเครื่องยนต์ใช่ไหมเฮีย
ใช่ครับเครื่องยนต์แอร์ทำหมดครับ
อ๋อ เครื่องยนต์แอร์และตอนนี้เฮียมีระบบเซอร์ไพรส์สำหรับท่านที่อยากรู้ว่ารถเราช่วงล่างเป็นยังไง
ใช่ครับเรามี simulator เราไว้
มัน อ่ะ
test ช่วงล่างให้
อ๋ออย่างนั้นเดี๋ยวต้องไปดูแล้วอ่ะเดี๋ยวตามไปดูกันครับ
ครับ ครับครับครับ